คุณไปอาบน้ำถอดเสื้อผ้ายังเรียบร้อย อันนี้ก็โทรมาจังหวะทนายสงกรานต์โทรมา ต้องใช้เพราะอันนั้นก็โทร พิมพ์บักยาวมาเลยเลย ผมต้องใช้ผมเพิ่งมาถึงพรุ่งนี้ผมจะใช้แต่เช้า อ่ะ ปล่อยให้เพื่อนคุยกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่เหน่งลุงพลกำลังเคลียร์กันครับเคลียร์เรื่องอาหาร
กำลังเคลียร์ กำลังแบบ
เคลียร์เรื่องอาหารใครจะกินหมดไม่หมด
กำลังเคลียร์ใครใครจะกินหมด
ยังบอกครบเลยอีกนาทีหนึ่ง
ฮะ
อีกนาทีหนึ่ง
เจ้าฮั่นอีทบอยู่ดิ
ขึ้นมาจากทะเล
ยัง
เพิ่งมาจากทะเล
ข้าวไม่อร่อย
กินข้าวไม่พอ
จะชวนกันไปทะเลวะครับสองคนนี้
ไปกิน
เขา
กินไปกินอาหารทะเล
ลุงพลชวนไปเที่ยวทะเลก็เลย เพิ่งขึ้นมาก็เลยมีข้าวไม่อร่อย
<laughs>
ไปภาพไปทะเล ป้าแตน
ป้าแตนพาไปทะเลมา
มันขึ้นมันขึ้น
ยากยากป้าแตน
เอาอย่างไร
มันขึ้นป่ากระชวนไปทะเลประมาณ
อืม
ขึ้นไล่สดอยู่
โอเคครับ อย่าลืม ที พี Honey โซ ขอบคุณครับ
ฮอนนี่
Honey Honey Honey
ฮอนนี่
ฮอนนี่บ่
H O N
ฮอนบ่ฮอ
เอ๊ะ
ฮอนนี่ฮันฮัน
นนี่
ฮอน
ฮอนบ่ลุง
ฮัน
ฮันก็ไปยายฮัน
ฮอน
ตัวโอจะอ่านออกเสียงไม่อ่านกาศก็ได้
นี่บ่ ถามอาจารย์ฮอนหรือฮัน
มันขึ้นอยู่กับการเขียน
ฮอนหรือฮันฮอนนะ
อะไร
พี่เน่งฮันหรือฮันฮอน
น้ำผึ้งอ่ะ
น้ำผึ้ง
ฮันนี่
ฮันนี่ฮันนี่
ฮันนี่ฮันนี่
ไม่ใช่ฮอน
ครับ
เห็นไหมลูกอมฮอนทำไมเป็นตัว A ล่ะทำไมไม่เป็นตัว O ถ้าจะไปอ่านฮอน
โอเคครับ
A double L ล่ะ
ครับ
H A double L ทำไมอ่านว่าฮอนล่ะ
ลุง
อ๋อไอของของลุงกับ
ฮันนี่
ของของลุงภาษาอังกฤษอเมริกาของผมภาษาอังกฤษอังกฤษ
อ๋อ
อืม
ฮันนี่
มันเขาเรียกกริยาสามช่องไหม
ฮันนี่ฮันนี่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะ
ใช่
ครับ
กริยาสามช่อง
แล้วแต่
verb to have verb to be อะไรพวกนี้เราก็ไปฝึกดิ
เพิ่นสิไล่ครับ
สระแหม่
เพิ่นสิไล่เข้าไป
มันเยอะแยะ
คนที่ไล่เข้าไปอังกฤษแล้วมัน
เกิดอะไรขึ้นลุง
คนที่ไล่เข้าไปอังกฤษแล้วมัน
อ่าไปอังกฤษแล้ว
ไล่ไปเรียนมาใหม่
โอ้
แล้วแล้ว
ก็
มาแล้วครับ พากันยางลงมาแล้วโอ้ป้าแตนลงมาแล้ว นะครับผม พี่เหน่งป้าแตนนะครับผม
สวัสดีครับเอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ โอ้ไปทะเลครับ
พี่เที่ยวทะเลเหรอครับ
เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลครับด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับ
เปิดประตูให้ได้เลยเหรอ
เออเปิดประตูให้เลยครับผม เปิดประตูให้เลยครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้พี่เหน่งพี่เหน่งนี่แต่งตัวเที่ยวทะเลเลยนะเนี่ย
เออ
<laughs> เออแต่งตัวเที่ยวทะเลเลยนะครับผม ว้ายทรงผมโอ้ดีนะทรงผมเกาหลีไม่ใช่ทรงผมฝรั่งเศส
เต๋อป้าลงคลิปตัดผมเนี่ยเดี๋ยวลงเต๋อไปตัดผมให้ป้าหน่อยนะ
ครับผม เฮ้ย เป็นไงป้าเมื่อคืนไปเที่ยวทะเลมวนบ่
ฮะ
ไปเที่ยวทะเลมวนบ่
ปลาเป็นตันเนาะ
ได้ปลาเป็นตัน
ปลาปลาสองตัน
ปลาสองตัน <laughs> อุ้ยทรงผมอุ้ยทรงผมเอฟ
ปลาทูสองตัน
ซี อุ้ย
ทรงผมสู้ศึกดูชุดสิเนี่ย
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดผมเพิ่นไป
สีอะไร บางสุดก่อนสุดไป
อันนี้เพิ่นเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยวทะเล
เออไปเที่ยวทะเล
อืม
ขอค่ายพ่อ
โอ
ไม่ไปทะเลแล้วนะครับ
้
มีเขียวขี้ม้า
ไปทะเลกันแล้ว
แต่พี่เราส่งบ้านกัน
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณป้าทนายด้วยนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราไป ขาดใครเนี่ยครบยัง
ครบยัง
ชิคเยี่ยม
เอาไปแล้วยังไม่คืนเลย
เอาอยู่นี่
เดี๋ยวคุณหมอคุณหมอ คุณหมอ
โอ้ เจ้าคือรอแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือมือเคลื่อนโอบไล่กันยังไงก่อนมือเคลื่อนเนี่ย มือเคลื่อนโอบไล่กันยังไง
อบกอดคอ
ฮะ อ๋อกอดคออ๋อ เอฟ ซี คือมาบอกว่าอุ้ยไปดูบุลุงกับป้าก่อนเอ่อนั่งยืนนั่งโอบไหล่กันอยู่ประสันว่า
มีไอ้บางคนบอกจูบเลยจูบเลยจูบเลยไม่เอา
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
ไม่
เฮ้
มันยังไงมันยังไง
ยคือไม่นอนเป็นไร
มันยัง ไปเที่ยวทะเล
ฮะ แล้วแรง
<laughs> ไปเที่ยวทะเลเหรอ
อาปิดตู้เมมโมรี่โอเคไปเลยเราไปสั่งบรรยากาศนะ
เจ้าคือปิดไว้ข่อยคือหัวทะเลสองนาที
นี่ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปหมอกันนะไปศาลกัน
ฮะ
เหลือคุณหมออีกดิ
อ๋อครับตอนนี้ก็รอ
ใครเหลือใครอ่ะ
อีกหนึ่งท่านนะ
เหลือน้องนี่ไง
อ๋อจีโน่เหรอ
น้อง จีโน่
อ๋อ ก็ เอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปก่อนดีกว่าไปเตรียมอันนี้ก่อนไป
นั่นแล้วนั่นน่ะ
เข้า อ๋อคันนี้คันนี้เหรอคันนี้เหรอ
รู้แล้ว
<laughs> คันนี้เหรอ
สีขาวเขานะสีขาวจะไม่คนละสี
รุ่นรุ่นนี้แหละ
รู้เดียวกันนะ
เออ
ที่วิ่งเจ็ดนี่นะมั้ง
อ๋อ
รู้เดียวกัน
แพงนั้นน่ะที่มันหายไปนะ
แพงบอก
เอ้าข้างหน้าที่มันหายไปนะวงผู้น่ะ
แพงด้วย
แพงเด้อเขาซื้อ
แพงด้วยดิ
คันนี้แหละ
เขาถึงบอกว่ารถแต่ละยี่ห้อรถแบรนด์ยุโรปดังๆอ่ะไปจอดที่ไหนระวัง
อืม
ญี่ปุ่นก็ไม่เอาใช่ไหมเลย
เอาคุณก็เอาแกได้แต่เลขขาย
ได้คุณรอให้ไหม ไหน ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ได้หกเจ็ดร้อยเด้
เป็นหมื่นนู่นน่ะ
อืม
อ๋อ หมื่นเลยเหรอ
หมื่นฟาเรนไฮต์
หมื่นไป
ฟาเรนไฮต์
เดี๋ยวสิไปทาญี่ปุ่นก่อนเด้อ ครับโอ้มือนี้มีตำรวจมีแต่เข้าเป็นโจร นะครับก็ บรรยากาศคุยกันสนุกสนานแซวๆกันไปครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครล่ะครับที่ไปเที่ยวทะเลเนาะ เอฟ ซี แล้วก็ อย่างว่าแล้วครับผม ไปบ้านนี่เตอ ไปบ่
ต้องไปนั่นไปที่ก่อนครับ เปิดประตูให้เพิ่นเยอะ จับไปก่อน
นะครับผมก็ ยังว่าแหละครับผม เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเขาก็เดินทางไปศาลละ อืม เดี๋ยวเราก็เดินทางไปศาลกันนะครับผมให้กำลังใจลุงป้าไปนะครับผมก็ อยากจะฝากทั้งนิดนึงนะครับไอ้เรื่องออกทะลงออกทะเลนะครับผมไอ้เรื่องที่มันเหมือนกับการ อ่าด้อยค่าคนอื่นนะครับผมอยากจะฝากบอกนะครับมันไม่ใช่มารยาทนะครับ อ่ะมันบ่มีมารยาทครับผมเขาเรียกว่ามารยาทนะครับ เนาะเอาแค่เรื่องมารยาทนี่ก็บ่มีมารยาทแล้วครับผมเนาะการที่มาด้อยค่าคนอื่นคิดว่าตัวเองดีตัวเองเด่นตัวเองเก่งนะครับคิดว่าตัวเองเก่งอยู่ผู้เดียวหรอติ นะครับอย่าคิดว่าตัวเองเก่งคนเดียวครับคนเรานะ นะครับ คนเรามันไม่มีใครเก่งเกินใครหรอกครับผมมันอยู่ที่ เขาอยู่ดูที่ความประพฤติครับ นะครับ นะครับอย่าคิดว่าเจ้าของเก่งอยู่ผู้เดียวนะครับผม นะ จังว่าล่ะพี่น้องไปเฮ้า ก็ไปรอลงที่ ศาล นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมนะครับเด้อ บริษัทมนโอม <laughs> บริษัทมนโอมนะครับผมก็สั่งซื้อ นะครับในนาม YouTube ช่องต่างๆนะครับนะครับเป็นได้ทั้งกำลังใจให้ยูทูบเบอร์เป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลป้าแตนกันด้วยนะครับผมเนาะจะได้มีทุนในการ ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเองด้วยครับ เอฟ ซี นะครับ เนาะ ก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องมนโอมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องลุงพลป้าแตนนะครับที่เน้นๆหนักๆก็คืออย่าลืมช่องชิดปากแปรด้วยเด้อ <laughs> เน้นๆเน้นๆได้ เอฟ ซี นะ นะไปเฮ้าเราไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเราก็มีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะครับผม นะสู้ๆครับผมพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายแหละ นะครับสวัสดีครับ